สวัสดีครับนักเรียนครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของหลักคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์นะครับ หลักคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์ได้แก่ หลักความรักครับ ความรักเป็นหลักคำสอนสำคัญของศาสนาคริสต์นะครับ ดังที่พระเยซูได้ทรงตรัสไว้ว่า ท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของท่านสุดจิตใจ สุดวิญญาณ สุดสติปัญญาของท่าน แต่ท่านจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองนะครับ ดังนั้นคริสตศาสนิกชนจึงดำเนินชีวิตด้วยความมีเมตตา มีความเสียสละ และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอยู่เสมอ หลักความรักในศาสนาคริสต์มีสองประการด้วยกันนะครับ คือ หนึ่ง ความรักระหว่างมนุษย์กับพระเจ้า ซึ่งเปรียบเหมือนความรักระหว่างบิดากับบุตรนั่นเองครับ สอง ความรักระหว่างมนุษย์กับมนุษย์นะครับ พระเยซูสอนให้รักเพื่อนบ้านหรือมนุษย์ทั้งโลก สอนให้รักศัตรู รู้จักการให้อภัยและเสียสละ คำสอนเรื่องหลักความรักในศาสนาคริสต์ คือการปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุขครับ มีความเมตตา ให้อภัยซึ่งกันและกัน และยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีอีกด้วยนะครับ หลักคำสอนเรื่องที่สองนะครับ ก็คือหลักตรีเอกานุภาพ ตรีเอกานุภาพหมายถึง พระเจ้าองค์เดียว แต่มีสามพระบุคคลได้แก่ หนึ่ง พระบิดา หรือพระยะโฮวานะครับ คือผู้สร้างโลกและผู้ให้กำเนิดแก่ทุกชีวิต สอง พระบุตร ก็คือพระเยซูนะครับ คือผู้ที่เกิดมาเพื่อไถ่บาปให้แก่มวลมนุษย์ และสาม พระจิต คือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของพระบิดาและพระบุตรรวมกัน คือวิญญาณอันบริสุทธิ์เพื่อมอบความรัก และช่วยเหลือให้มนุษย์ประพฤติดีนะครับ และหลักคำสอนเรื่องสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็คือบัญญัติสิบประการครับ บัญญัติสิบประการคือข้อปฏิบัติสิบข้อ ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับคริสตศาสนิกชน มีดังนี้ครับ หนึ่ง จงนมัสการพระเจ้าพระองค์เดียว สอง อย่าออกพระนามพระเจ้าโดยไม่มีเหตุผล สาม จงถือวันพระเจ้าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ วันพระเจ้าคืออะไรครับ วันพระเจ้าหรือเรียกว่า วันสะบาโต ซึ่งเป็นวันหยุดพักตามความเชื่อของศาสนาคริสต์นะครับ โดยจะถือว่าเป็นวันบริสุทธิ์ วันพักผ่อน ให้ทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นกุศล เช่น การสวดมนต์อธิษฐาน การขอบคุณพระเจ้าเป็นต้นครับ บัญญัติสิบประการประการที่สี่นะครับ ก็คือจงนับถือบิดามารดา ห้า อย่าฆ่าคนครับ หก อย่าผิดประเวณี เจ็ด อย่าลักขโมย แปด อย่าพูดเท็จ เก้า อย่าคิดมิชอบ สิบ อย่ามีความโลภในทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ นักเรียนได้เรียนรู้หลักคำสอนของศาสนาคริสต์กันแล้ว สำหรับภาระงานในวันนี้ครับ ให้นักเรียนลองดูนะครับว่า หลักคำสอนของศาสนาคริสต์กับหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเนี่ย มีความเหมือนกันอย่างไรบ้างครับ ลองหาจุดเหมือนมาให้คุณครูนะครับ สักห้าข้อครับ แล้วก็บันทึกลงในสมุดของรายวิชาสังคมศึกษาครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ